สาธิตการทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้ค่ะ เพื่อเป็นการรณรงค์การอนุรักษ์ธรรมชาติ ส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจ กระจายรายได้และสร้างการรับรู้ด้านการท่องเที่ยวและด้านความเชื่อมั่น ความปลอดภัย ส่งเสริมให้ชุมชนนะคะ มีบทบาทที่สำคัญในการพัฒนาการท่องเที่ยว สามารถพัฒนาศักยภาพ สร้างเครือข่ายการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน และเพื่อให้ก่อเกิดการสร้างงานสร้างรายได้ ให้แก่พื้นที่ชุมชนในจังหวัดนราธิวาสค่ะ
โดยงานนี้ครับกลุ่มเป้าหมายคือกลุ่มนักท่องเที่ยวรูปแบบครอบครัว นักเรียน นักศึกษา วัยทำงาน และนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียครับ นอกจากนี้ยังมีไฮไลท์ที่สำคัญของงานคือเหล่ายูทูบคือเหล่ายูทูบเบอร์และติ๊กต็อกเกอร์ที่โด่งดังครับ และยังเป็นคนในจังหวัดนราธิวาสที่มาช่วยสร้างการรับรู้ให้ทุกคนในประเทศ เข้าถึงจังหวัดนราธิวาสให้มากขึ้น และมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนที่มาร่วมงานในครั้งนี้อีกด้วยครับ